ตัวนี้ต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีอะครับ
ไอ้นี่ใช้ประมาณ สี่นาทีห้านาทีครับ
สี่ถึงห้านาทีเนาะ
สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนายช่างก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยารสเด็ด สาขาสามสิบสามเราไม่ได้อยู่อยุธยานะคะ เราอยู่ที่โรงโป๊ะทุ่งกาด บางละมุงชลบุรี
ชลบุรี อ่า
ร้านนี้เป็นร้านสาขาแฟรนไชส์นะคะ สาขานี้เป็นสาขาที่สามสิบสาม
งวดนี้ไหม
เขาขาย ก๋วยเตี๋ยวเรือ เห็นชามไหมคะข้างหลัง
อ่า
เนี่ยเขาข้างหลังนะ เป็นชามเยอะแยะมากเลย เขาเปิดร้านตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ จนถึงประมาณหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งแหละ
Okay.
เขาขายทั้งก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามเล็กชามใหญ่มีหมดนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็น option เป็นกากหมู
อืม
ทรงเครื่องสิบห้าบาท แล้วอันนี้เป็นเมนูผัดไทยนะคะหกสิบห้าบาท แล้วก็ สเต็กลุงหนวด
โอ้
อันนี้เป็น pork chop นะคะ ที่เราสั่งมา ได้เวลากิน ซอสนะคะ เอาบีบอะไรบีบบน
ใส่นู่นนะ
pork chop ลุงหนวดนะคะ ลุงหนวดเนี่ยไม่ต้องพูดมากเลย เพราะว่าเขาอร่อย แล้วเขามีสาขาแฟรนไชส์เยอะแยะมาก มาร้านนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินผัดไทยกินอะไรเขามีหมดทุกอย่าง นี่เป็น pork chop นะคะ
ช้า
pork chop ก็คือ หมูนุ่ม
ๆอ่า
แล้วก็ ย่างมากำลังดี
อืม
คือ ไม่เสียชื่อสเต็กลุงหนวด
เงินขนมปัง
เป็นหมดทุกอย่าง ต่อไป
ผัดไทย
อันนี้เป็นผัดไทยนะคะ
ผัดไทยกุ้งสดเหรอ
เขารับทำอาหารกล่องด้วยนะ
อืม
อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ ขอแหวกหน่อย แล้วมีมะนาว แล้วก็นะ
โอ้โหนายหยดติ๋ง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 เลย สงสัยจะหวาน
มะนาวหวาน ข้าวสารขาวลูกสาวสวย
ผสม
จะบอกว่าหกสิบห้าบาทเนี่ยได้กุ้งตัวใหญ่ๆสามตัวเลย
อืม
กินผัดไทยแล้วจะกินกุ้งหรือจะกินเส้น
แล้วแต่เลย
อันนี้ไม่ปรุงนะเขาผัดมาให้แล้ว เราก็กินอย่างนั้นเลย
Okay.
อันนี้เป็นผัดไทยนะคะ ผัดไทยกุ้งสด
อืม ว้าว
หล่น นี่เป็นกุ้ง กุ้งไซส์ใหญ่มากอ่ะ
อืม
อืมผัดไทยอร่อยอ่ะ
ชลบุรีก็ต้องมีกุ้งหนึ่ง
ความพริกความเผ็ดอะไรมาแบบว่าค่อยๆมา ผัดไทยกุ้งสดนะ อืม
ย่อย
กุ้งสดกุ้งเด้งกุ้งหวานกุ้งฉ่ำ
ไป
แล้วทีนี้
ก๋วยเตี๋ยว
มาร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อืม
อืมดูสิ
ซ่อมนะ
มาจากพระราชวังเกาหลีเลยอ่ะ ตะเกียบเงิน อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเรือเขานะคะ ชามละสิบห้าบาท
อืม
เราสั่งมาทั้งหมูแล้วก็เนื้อ
นี่น่าจะเป็นหมู
อันนี้เป็นหมูนะเพราะว่าเขามี แล้วก็มีตับให้แล้วก็มีลูกชิ้น เขาบอกว่าเคยมีคนมากินสามสิบชาม สองคนนะ
ร้านนู้นคนท้องกินฟรี
คนละร้านกัน
คนละร้าน
ร้านนี้ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กน่ารักตะมุตามิ อืม เขาปรุงมาแล้วนะ อย่าทะลึ่งปรุงปรุงต่อละ
Okay.
รสชาติเขามาดีแล้ว
อืม
อ้าวลืม
ใช่ปะ
เขามีกากหมู เขามีกากหมูทรงเครื่องลืมไป ลาใส่เนี้ย เขาก็มีเครื่องสมุนไพรนะแล้วก็มีกากหมู
อืม อืม
โอ้ยความเผ็ดมาแล้วค่ะ ความเผ็ดความอะไรมาชามนี้เป็นเนื้อนะเส้นหมี่เนื้อ
อืม
เรากินกากหมูก่อนได้ไหม
อืม
อืมกากหมูอร่อย มากินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่ากินกากอย่าลืมกินกากหมูนะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่เนื้อ กินมาสี่อย่างอร่อยทุกอย่าง
มีอะไรอีกมีน้ำหวาน
มากินก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านไหนไม่มี ขนมถ้วยเนี่ยถือว่าไม่ครบ
แล้วก็มีขนมอะไรอีก
แล้วก็มีใส่ไส้
อืมใส่ไส้ด้วย
ใส่ไส้ห่อละห้าบาท ส่วนอันนี้สามสิบบาท
พอ
น้องขอน้ำหน่อย เผ็ด ร้านนายช่างก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยารสเด็ดนะคะ สาขาที่สามสิบสาม แล้วเขาก็มีสเต็กลุงหนวดด้วย แล้วก็มีผัดไทยมีสุกี้มีอะไรหลายอย่างเลยตามเมนู
อืม
อุ้ย เปิดไม่ออก มีกระเพาะปลา มีสุกี้แห้งด้วย มีผัดไทย ผัดไทยกุ้งสดเลยค่ะ สเต็ก pork chop ก็โอเค แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะ กินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่าจะเรื่องปรุงเพิ่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ขอบคุณค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปึ๊บ